โยนระเบิดไป โยนระเบิดไป
เดี๋ยว ไม่ได้เอาไอ้นี่มาดีกว่า
เฮ้ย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 พี่ระเบิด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 ล่วงพี่ระเบิดล่วงพี่ระเบิด เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว
ถอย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 มีระเบิดอยู่
Yeah.
ไปเลย ยังไม่ทันเลือกปืนเลย
เอิ่ม วันนี้เรามาอยู่กับ ทางใต้ดิน ทางใต้ดิน
ทางใต้ดินที่
ไปยังไงดีนะ
แฟร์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  แฟร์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 
อะไรน่ะทำไรน่ะ เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ขาขาดเลย เฮ้ย นี่มันสัญลักษณ์อะไรวะ ลงคาถาด้วยเลือดหรือเปล่า
เอาให้ชัวร์ เอ้ยเอ้ยใครอ๋ออยู่นู่น
แล้วใครมันมาเด็กอะไรกันตรงนี้เนี่ย มาแดกโอ้โห
ทะลุผ่านคอไปได้ไงวะนะ
มาแดกอะไรกันตรงนี้ เอ้ย
ถ้าหัวไม่แตกเอาให้จบ
ซ้ำศพเหรอ มึงซ้ำศพเหรอ
ถ้าหัวไม่แตกมันไม่ค่อยตายอ่ะ
มึงซ้ำศพนี่หว่า
จริง
เฮ้ย หน้ากากหล่น
เสียงใคร
ใครมันมาแห่อะไรแถวนี้วะเนี่ย
กึก
ไปกันเถอะ โอ้โห
ได้ยินเสียงอีก
We are all lost เฮ้ย ลง ไหมนี่
โอ้ ทำไมไม่โดน
เนย หัวไม่แตกไม่ตาย
โอเคโดนแล้ว
ทางเดินอย่างนี้ เอ้ย ทางเดินอย่างนี้มันช่าง น่ากลัวเหลือเกิน
เอ้ย หืมใครได้อ๋อไม่มีไม่มี ปุ๊บ
หวังว่าพี่ระเบิดคงจะไม่มาใช่ไหม
ฮะ
เพราะว่านี่มันทางแคบนะ แล้วถ้าพี่ระเบิดมานี่
มันคงไม่มาหรอกมั้ง
เดี๋ยวนะมันมาโผล่จะมาจากด้านบนงั้นเหรอ
ใช่
โอ้ย เดินเฉยๆก็ยากแล้วยังเดินลงบันไดอีกอะ
เหมือนจะเห็นอีกตัวหนึ่ง โดนลงมา เปิดตัวเจ้าหญิงองค์ใหม่
เก็บกระสุนเก็บกระสุน
เออกระสุนต้องมีกระสุนแล้วล่ะ
นี่ตายหรือยังนะ
มีกระสุนบ้างไหม
ใครมันมาอ้าวอะไรแถวเอ้ย
ศพพวกนี้ไม่มีกระสุนเลย
นี่ไง เออ มันไอ้นี่มันล็อกหลบแบบดิจิตอล
ผีด้านหลังดูนู่นหนึ่งตัว
เฮ้ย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 เต็มเลย
เย้ย เฮ้ย มันรีโหลดอะไรตรงนี้
ถอยมาเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะรู้สึกว่า position เราไม่ดีแล้วเพื่อนถอยกลับมาดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ขวางเอ้ยอย่าขวางขวาง รอมันมาเรื่อยๆอย่างนั้นนะ
รู้สึกทำไมมันค่อยๆมากันทีละนิดวันนี้
ไม่หมดสักทีอ่ะ
มันจะไม่หมดนะ เก็บกระสุนหน่อยเพื่อน กระสุนจะหมดแล้ว
กระสุนหน่อยยังมีกระสุนอยู่ไหม
ทำไมไม่ได้มันได้กระสุนอะไรกระสุนโค้ดคืออะไรกระสุนโค้ดอะ
โอ้โอ้โอ้ตกใจ
ไม่เห็นได้กระสุน
ขาไม่ใช่ขาผี
เฮ้ยได้อยู่ โหได้มาตั้ง3นัดเนี่ยเหลือจะเชื่อ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน
นี่แน่ ได้อะไร
เนี่ย
ใจล่มๆไอ้สองเพื่อนยาก ขอเป่าหัวหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาหัวหลบเออ
ขอเป่าหัวหน่อย
เออ
นี่มันโรงงานอะไรกัน
ตรงนั้นมีระเบิดป่ะน่ะไม่ใช่หรอกมั้ง แล้วเราต้องทำอะไรต่อ
เฮ้ยนี่มันห้องทดลองอะไรหรือเปล่า
ติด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 
ระวังไฟฟ้าช็อต แล้วไงต่อนี่เราต้องไปไหนอะ
ปืน มันให้อันนี้มาก็วันนี้แหละ
อ๋อมันต้องไปจุดเหลืองนั่นไงเพื่อน จุดเหลืองนี่ไง
กว่าดาวจะขึ้น
เดี๋ยวนะ ทางตันนะ อ๋อ เฮ้ยใครทำอะไรใครทำอะไรโค้มข้ามโค้มข้าม เดี๋ยวนะทำไมมันเยอะจังล่ะ
โอ้ โห โห
แล้วถ้าเรายิงตรงนั้นแล้วเราจะเก็บกระสุนยังไงแล้ว
อะไรจะขนาดนั้นอ่ะ มันก็คือไม่ได้กระสุนไง ไม่นะ
โอ้ โอ้แต่ว่าไอ้นี่ กระสุนปืนกลให้มาเยอะนะ ทำไมยิงไม่โดนนะ เฮ้ย ทำไมปืนกลยิงไม่โดนเลยล่ะ ฮัลโหล
ทำใจสูตรเล็งไปอย่างนั้นแหละ
ถามจริง แล้วศูนย์เล็งอันเบลเลอร์ยิงโดนได้ไงก่อน
ทำใจ
ยิงโดนแต่ตัว ตายหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อฝั่งนี้ไม่เหรอ
กระสุน go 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 ดันมันเข้าไปเพื่อน
เรียบร้อย หมดแล้ว
ดันมันไปดันมันไป
น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วแหละ
อันนี้กล่องกระสุนหรือเปล่า
เอ๊
E คาน98
มีหีบกระสุนบ้างไหมอ่ะ
โอ้นี่ไงกล่องกระสุนอยู่ตรงนี้ไงเพื่อน
โง่ ก็ไม่เยอะๆขนาดนี้นะ
ถังแก๊สนี่ยิงได้หรือเปล่านะ เอ๊ะเราต้องเดินลงไปด้านล่างนะเพื่อนไป
บาย
ทำไมทางมันน่ากลัวจังล่ะ
ในโรงงานนะเนอะจุดศูนย์ทดลองเลยมั้ง
เออเหมือนศูนย์ทดลองอะไรสักอย่าง เออตรงนี้
เดี๋ยว รู้สึกไม่
มี ตรงนี้มีกระสุน
ปลอดภัยแบบสุด
มีใครอ่ะนี่ทหารนี่เพื่อนเราหรือเปล่า เด็ก
ๆโอ้ ไม่ใช่จุด save
Pick up map ไหนดู map ซิ เขาบอกว่า plan อะไรตัว Z อะ อะไรอะไม่ใช่ Z มันเปลี่ยนไอ้นี่
แฟรนซีเพื่อกลางแมป It is still Berlin Control Library แต่ เฮลเมาส์
ตรงนี้มีระเบิดแล้วมีแม็กด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวนะ เราน่าจะต้องออกไปจากตรงนี้นะคิดว่า เราต้องไปเตรียมตัวหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มีกล่องกระสุนนั่นไงมันมีกล่องกระสุนแสดงว่ามันมาแล้ว
วางกันแหละ เสียงเซอร์ราวมาก
โยนระเบิดไป โยนระเบิดไป
เดี๋ยว ไม่ได้เอาไอ้นี่มาดีกว่า
เฮ้ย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 พี่ระเบิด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 ล่วงพี่ระเบิดล่วงพี่ระเบิด เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว
ถอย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 มีระเบิดอยู่ ถอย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 เพื่อนถอยถอยระเบิดอยู่ข้างหน้าเพื่อน
อ้า อ้าระเบิดอ้า อ้าอ้าเดี๋ยวโดนระเบิด โอเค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 
ด้านหลัง นี้ นี้
แล้วมาวางระเบิดอะไรตรงนั้นละเพื่อน
กดผิดสักอัน
สอยมันสอยมัน
วืบ
เอหวังว่าทางนี้จะไม่มา
ตามมาจ้ะตามมา เดินมาเดินมาเดินมา ตูม เดี๋ยวมานะ วิ่งวิ่งวิ่งโดนใกล้ระเบิดจัด
กลัวฝั่งซ้ายมาเหลือเกิน เฮ้ย
อ๋อโอเคหายวิ่งแล้ว
ขอยิงหัวหน่อย
ออกไปเออเอาหัวออกไปเด็ดหัวออกก่อน
ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย แกงล่าหัว ขอแขนข้างหนึ่งหน่อย
เรียบร้อย
ขอแขนสักข้างได้ไหมเพื่อน แขนหรือหัวก็ได
มันมีระบบยิง
้
ไม่ค่อย มีเหตุ กลับมาทำไม
เออ
ข้างหน้าไม่มีหรอก
มันใส่เกราะเหล็กด้วยหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
เอ๊ ทำไมด่านนี้มันดูราบรื่นแปลกๆแฮะ คิดว่างั้นไหม
ว่าแค่ตอนต้น
<laughs>
ว่าแค่ตอนต้น
มันดูราบรื่นแปลกๆ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะไอ้นี่โดนทดลอง
ปรับเสียงแป๊บนึง
โอ้ สยอง ขนลุก
โอเค หายตัวราวขึ้นมาเยอะเลย
นี่คืออุโมงค์ที่40 เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว ไอ้ตัวที่ไม่ชอบมาอีกแล้ว
เรา 40 น้ำผีเยอะชาววัด้
โอ โคตรเกลียด
น้ำผีถอยไปน้ำผีน้ำผี
โอ้โห ปืนกลแบบ
ปืนกลคือไม่มีดีกว่า
เออ
เปลี่ยนเป็น sniper หรือปืนพกสองอันได้ไหม
ยิงแบบ โอ้โห ยิงสายเกิน แล้วโครงกระดูกก็เก็บกระสุน เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่เงาตัวเองตกใจหมด โอ้โธ่ จะบอกนะว่านี่คือ
โอ้
safe zone นะ โอ้โอ
ใช่ ได้ยิ้มแฉ่งซะขนาดนั้น4 2 1 6 2
สรุปนี่คือ checkpoint หรือเปล่านะ
2 2 2 2 2 2
ไม่ใช่งั้นหรือ โอ้
checkpoint ขึ้นแล้ว
โอ้ ทำไมมันง่ายแปลกๆ
กว่าจะขึ้น แค่ช่วงนี้หรอมั้ง ไม่คิดว่ามันง่าย
<laughs> มันน่ากลัวเหลือเกินนะ อะไรที่มันง่ายแปลกๆเนี่ย